สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ หลุนชูโชคทวีทรัพย์นะครับ พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดูบรรยากาศของทีมงานชูโชคนะครับ ขุด งานโคกหนองนานะครับ ลงงานไปได้2 วันแล้วนะครับ แต่ว่า เนื่องด้วยสภาพอากาศที่มันไม่เหมาะแก่การถ่ายทำวิดีโอนะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม วันนี้ฟ้าเปิดครับฝนฟ้าเป็นใจครับผม ลุยงานกันแต่เช้าเลยนะครับ ก็ หน้างานนะครับอยู่ที่ อำเภอครบุรีนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ กำลังเดินเข้าไปที่หน้างานนะครับผม ตรงนี้นะครับ ลักษณะพื้นที่โดยรวมนะครับผมพื้นที่อยู่ประมาณ6 ไร่นะครับ6 ไร่เศษนะครับ ก็ตามแบบแผนการขุดนะครับ จะมี คลอง ด้านหลังนะครับ เป็นคลองไส้ไก่นะครับ แล้วก็พื้นที่ที่เป็นแปลงนานะครับผม ในส่วนของด้านบนนะครับ ก็จะมีสระอยู่3 ลูกนะครับ แล้วก็จะมีคลองเข้าเชื่อมต่อนะครับผม สวัสดีครับไปไหน
โอ้ยากไหมฝนตก
ฮะ
ยากไหมฝนตกว่ะ
ก็ไม่เป็นปัญหาครับนิดหน่อย
เนาะ
ครับผม
นี่นะปีนี้อากาศในฝนมันดีแต่ต้นปีนะ
ครับ ก็ เรื่องขุดยากก็ เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย แต่ว่าก็ทำได้สบายมากครับผม
ครับ
โอเคครับขออนุญาตนะครับ ก็ นี่นะครับ สภาพอากาศก็อย่างนี้ครับเพราะว่าปีนี้ฝนฟ้ามาเร็วนะครับ ทำให้บรรยากาศในการขุด อาจจะดูชื้นแฉะสักหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นปัญหานะครับสำหรับทีมงานมืออาชีพอย่างเรานะครับ ก็มาคุยถึงเรื่องแบบกันต่อนะครับ ผมก็ ด้านบนนะครับ จะเป็นสระพรีฟอร์มนะครับ2 ลูกนะครับ แล้วก็มีคลองเชื่อมต่อกันนะครับ ผม ตอนนี้ช่างยศก็กำลังจะเปิดสระนะครับ กำลังเหวี่ยงจะเปิดสระดูลูกนี้ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมพาเข้าไปชมนะครับ ในส่วนของบรรยากาศของ งานขุดคลองไส้ไก่ที่เราขุดมาแล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับเจ้าของต้องการมวลดินเยอะนะครับผมแล้วก็ ให้เก็บต้นไม้ไว้ทุกต้นนะครับ โอ้ ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับโดยมีคันดินด้านบนนะครับคันดินด้านบนอยู่ที่3เมตรนะครับผม ความกว้างอยู่ที่3เมตรครับสเต็ปนี้ลึกลงมานะครับก็ความกว้างของคลองนะครับอยู่ที่2เมตรนะครับแล้วก็ลึกที่2เมตรนะครับ นี่ก็จะเป็นคลองไส้ไก่นะครับผมโอ้ดินค่อนข้างจะเละนะครับนี่ ดินก็ค่อนข้างจะเละก็ขั้นด้านบนก็ตรงไหนที่มันเดินเข้ามาไม่ได้ครับก็แต่งไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็พาให้แต่งคันขอบเดี๋ยวผมพาเดินขึ้นข้างบนดีกว่าข้างล่างเดินยาก ด้านบนครับ คันฝั่งนี้จะกว้างกว่านะครับผม จะกว้างกว่าฝั่งนู้นนะครับผมตรงนี้จะต้องการใช้เป็นทางในการสัญจรนะครับผม ทางเจ้าของงานก็เลยอยากได้ ทาง ให้มันมีความใหญ่นิดนึงนะครับ ดินตรงนี้ก็จะเละ นะครับ ก็เข้าไปปาดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เดินเข้ามาจะเป็นหลุมขนมครกนะครับข้างหน้านะครับผมตรงมุม ก็ หลุมขนมครกนี้นะครับก็จะมีประโยชน์คือนะครับ ใช้ดักตะกอนนะครับใช้ดักตะกอนแล้วก็เป็นที่ อยู่ของ พันสัตว์น้ำเนาะตรงนี้ก็จะเป็นน้ำลึกกว่าในส่วนของคลองไส้ไก่นะครับ จะเห็นหลุมขนมครกตรงนี้นะครับ ก็จะทำเป็นวงกลมนะครับ สวยงาม นะครับผม แล้วก็ขึ้นฝั่งนู้นก็จะเป็นหลุมขนมครกอีกหลุมหนึ่งตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะยิงยาวขึ้นไป ฝั่งนู้นนะครับ ฝนตกมาเรื่อยๆนะครับตรงไหนที่มันเป็น ดินที่เราแต่งไว้บางจุดก็ ทำฝนก็มีการชะล้างออกเป็นธรรมดาเนาะ ครับตรงขอบตรงอะไร พาเดินดูรอบๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานของผู้ใหญ่วุฒิชัยนะครับผมทางทีมงานชูโชคนะครับก็ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานนะครับก็ได้ทำการขออนุญาตรีวิว ในส่วนของงานนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคลองนะครับมองเข้าไป สวยงามนะครับผมก็จะเป็นหลุมขนมครกแล้วก็เป็นคลองไส้ไก่ ยิงยาวไปถึงพื้นที่ด้านหน้านะครับ ก็ได้ปาดแต่งใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนั้น ตัวนี้ฟางนะครับทางเจ้าของงานก็เตรียมเอามาห่มแล้วนะครับนี่ ก็จะเป็นฟางไว้ห่มพื้นที่นะครับพอเราเก็บเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นการ ปกดินห่มดินนะครับผมเพื่อรักษานะครับหน้าดินนะครับรักษาสภาพหน้าดิน นะครับไม่ให้ฝนตกแล้วมันมีการชะล้างนะครับผม สวยๆเลยครับ ไปดูเจ้ารถแมคโครทำงานกันบ้างนะครับ เละไหมเนี่ย ตัวนี้เป็นสระพีฟอร์มนะครับ จากรถแมคโครก็กำลังขุดสระ นะครับเพื่อที่จะ ทำเป็นรูปสระพีฟอร์มตามแบบนะครับที่เจ้าของงานอยากได้นะครับ โดยยกความสูงขึ้นนะครับให้เป็นขึ้น step กว่าฝั่งนี้นะครับเพราะว่าฝั่งนู้นทางเจ้าของงานต้องการดินนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอปิดไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวมี EP 2 นะครับติดตามกันนะครับ EP 2 EP 3 ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับผม หากท่านใดนะครับสนใจนะครับอยาก ขุดโคกหนองนานะครับอยากขุดสระถมที่นะครับผมก็ ทางทีมเราก็ยินดีรับบริการนะครับผมเดี๋ยวเบอร์โทรผมจะแปะไว้ด้านล่างให้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ